สวัสดีครับ ต่อไปเป็น SOA Exam P ข้อ สิบเอ็ด นะครับ โจทย์กล่าวว่า ในการศึกษาความชอบพอในการซื้อประกันภัยของผู้ที่มีรถยนต์ พบว่าผู้ที่มีรถยนต์เนี่ย มีแนวโน้ม สอง เท่าที่จะซื้อกรมธรรม์ประเภทกันชนเนาะ collision coverage มากกว่าการคุ้มครองทุพพลภาพนะครับ แล้วเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยที่จะซื้อ collision coverage หรือคุ้มครองการชนนะครับ เป็นอิสระกับการตัดสินใจที่จะซื้อกรมธรรม์ทุพพลภาพนะครับ แล้วความน่าจะเป็นของคนที่จะซื้อทั้งสองประเภทอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โจทย์ก็เลยถามว่าหาความน่าจะเป็นที่ผู้ที่มีรถยนต์เนี่ยจะไม่ซื้อกรมธรรม์ประกันภัยแบบทั้งสองชนิดเลย ทีนี้เราก็เหมือนเดิมกำหนดตัวแปรนะครับ ผมก็กำหนดตัวแปรให้โน้ตตัวนี้เป็น C C ก็คือ an owner who purchase uh, collision coverage แล้วก็ให้ตัว D ละกัน ตัว D ก็คือ owner นะครับ ที่ซื้อแบบ disability เนาะ coverage แล้วทีนี้เขาก็จะได้ว่าการที่ผู้เอาประกันภัยซื้อ collision coverage มีเป็น สอง เท่าของ disability coverage นะครับ กล่าวคือมันก็คือ prob ของ C เท่ากับ สอง ของ prob ของ D เนาะ ซึ่งเขายังได้บอกอีกว่าไอเหตุการณ์ที่จะซื้อ collision หรือซื้อ disability เป็นอิสระกัน และ prob C และ prob D เป็นอิสระกัน ต่อมาเขาก็กำหนดให้ว่าผู้เอาประกันภัยที่จะซื้อทั้งสองกรมธรรม์จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็คือ prob ของ C in D เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า สิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามนะครับ ก็คือความน่าเป็นที่ผู้เอาประกันภัยจะไม่ซื้อทั้งสองอย่างเลย มันก็คือ prob ของ C U D union D เนาะ prime เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำก็คือเราก็กระจายความสัมพันธ์เลยมันก็คือ หนึ่ง ลบ prob ของ C U D ซึ่งมันก็เท่ากับ หนึ่ง ลบของทั้งหมดของ prob C บวก prob D ลบ prob ของ C in D อ่าซึ่งมันก็ต้องเท่ากับ หนึ่ง ลบ เนื่องจากว่าความสัมพันธ์เนาะเขากำหนดให้ prob C ตัวนี้ เท่ากับ สอง prob D เราก็เอาไปแทนตัวนี้ได้เลย มันก็คือ prob D เนาะสองเท่าอ่าบวก prob D แล้วก็ C in D ก็กำหนดมาแล้วมันก็คือลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า สุดท้ายก็เท่ากับ หนึ่งลบ สาม prob D ลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า คราวนี้เราก็หาว่า prob D มันน่าจะเท่ากับเท่าไหร่ เราสามารถใช้ information ของตรงนี้ได้นะครับ ว่า prob ของ C intersect D ก็ต้องเท่ากับ prob ของ C คูณด้วย prob ของ D เนื่องจากคุณสมบัติของความเป็นอิสระกันเนาะ independent ความเป็นอิสระนะแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่า prob C เหมือนเดิม prob C ก็ต้องเท่ากับ สอง prob D คูณด้วย prob D prob C intersect D เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เราแก้สมการได้ว่า prob D เท่ากับ ศูนย์จุดสองเจ็ดสามแปดหก เราก็เอาค่าตัวนี้ไปแทนลงในนี้ สุดท้ายคำตอบที่จะได้ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสามสองแปดสี่ ตอบข้อ B boy นะครับ